สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องดีมแล้วค่ะวันนี้จะมาทำ
ตำมั่ว
เมนู สุดประหลาดแปลกๆนะคะอ่ะอย่างแรกนะคะ เราเอาหมูแผ่นนะเนี่ยหมูแผ่นนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอาเยอะมากนะคะเอาแค่กำประมาณนี้ นะคะ ที่ ส่วนผสมจะมี พี่แดนอย่าเล่นส่วนผสมนะคะจะมีเป็นเห็ดเข็มทองแล้วก็หมูแผ่นแล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะ โอเคค่ะอย่างแรกนะคะเรามา ม้วนหมูกันดีกว่านี่ นะคะเราเอา หมูเนี่ยเอาเห็ดเข็มทองวางไว้ตรงหมูนะคะแล้วก็ทำการม้วนเห็ดเข็มทองค่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ใครที่อยากทำก็ทำกินได้นะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็เอานี่ค่ะมาจิ้มฟันค่ะ นี่แล้วก็เสียบเข้าไปเลย นี่ค่ะก็จะได้อาหารที่สุดยอดล้ำเลิศแล้วนะคะทีนี้ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วพอทีนี้นะคะเราก็จะนำไปย่างนะคะ นำไปย่างเลยค่ะนี่หมูค่ะหมู นะคะ แล้วก็จะไม่มีการหมักอะไรเลยนะ
แบ่งที่ให้ด้วยค่ะ ค่ะ
ต้องเอาเห็ดเข็มทองก่อน
เมียวเงาเมียวเมียวเงา
นะคะก็ทำไปเรื่อยๆนะ
จนกว่าจะไหม้
จนกว่า อาหารของ คุณจะหมดนะคะ เพราะว่าเราจะกินเยอะเพราะว่าครอบครัวเรามี 5 คนนะ
นะ ไม่เกี่ยวด้วย
น้องดีมเคยทำ ครั้งแรกในชีวิตอ่ะพอเสร็จแล้วนะคะก็คุณลูกค้า คุณนะคะก็ เดอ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 นะคะก็จะทำ เมื่อไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
เนื้อวากิวนะฮะ
อะไรไม่ใช่
เนื้อวากิว วากิว A5 -1 เท่ากับเท่าไหร่ครับ
นี่
A6 A4 นี่หมดครับ
นี่ค่ะ
ผมกินเลยฮะ ต้องทอดก่อน
นะคะแล้วก็
หมดแล้ว
เอามา
แบ่งน้องด้วย
แล้วก็เอามาอีก
มันหมดแล้ว
เราก็จะ นำไปย่างนะคะบางคนอาจจะนำไปต้มอาจจะนำไปทอดก็ได้ นะ ต้มในซุกี้ แต่เรา
<laughs>
จะนำไปย่าง นะคะ ถ้าใครซื้อหมูมาเยอะก็ทำเยอะ หรือไม่ก็
โอ้ย
เก็บหมูเอาไว้ทำอย่างอื่นนะ
อะไรกัน โอ้โห แบตเตอรี่หมดคิดดู
อันนี้บางคน ก็ให้ทุกคนทำได้เพราะว่ามัน ไม่ได้อันตรายอะไรแค่กลัวว่ามันจิ้มฟันมันจะจิ้มมือหรือเปล่านี่ค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะทั้งหมดค่ะเสร็จแล้วจะนำไป
ยังไม่หมดอีกหนึ่งอัน
ไม่เห็น
นี่ไง
เสร็จแล้วจะนำไป
เห็ด
ย่างนะคะ
หรือเผ็ดก็ไม่รู้
นี่
พอแล้วพอแล้วแดนพอมันเยอะ
เอามันเหลืออันนึงอ่ะ
ต้องล้างพอแล้วพอแล้วมัน
ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำเป็นพิซซ่า
เหลือก็
สาธิตวิธีการทำ
เพราะว่ามันในนี่แล้ว
ก็มีเห็ดเข็มทอง
มา
เห็ดก็หลำกันได้เนี่ย
มาดิมาดูพี่ทำพิซซ่าถ่ายคลิป
นี่นะคะเดี๋ยวจะให้พี่แดนทำอะไรให้ดู
โรตีค่ะ
<laughs> โรตีใส่เห็ด
เรามันใหญ่
นี่ก็จะได้นะคะแล้วก็นำไปย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนรอป้าก่อน
ใช่ไงมันจะเอาไปวางก่อน
เออเอาไปวางก่อนได้
นี่ค่ะ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟก็พอดีพองาม พอดีพองาม นะจ๊ะ น้องๆหนูๆที่ไม่มีวัตถุดิบอะไรก็ไปซื้อนะลูกนะ ค่ะก็จะเป็นเตา นะคะแล้วก็จะนำพวกเนี้ย ไปวางตรงเตานะคะ
ตรงนี้คืออะไรคะ ไม่เอาจานออกเหรอ
โอเคค่ะขอจบคลิปประมาณนี้นะคะ เพราะ ถ้า ย่างเสร็จแล้วเนี่ยจะเอามากินให้ดูโอเค เดี๋ยวจะสนับสนุนอะไรก่อน จะมีเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็หมู แล้วก็มีไม้จิ้มฟัน ค่ะก็มีประมาณนี้นะคะแล้วก็ขอจบคลิป ประมาณนี้เดี๋ยวจะไป นี่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ ดูสิ อายเยที่51จริงมากรูความรักข้างในไม่รู้ว่าโอเคขอจบคลิปประมาณนี้สวัสดีค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตามั่วด้วยนะคะ อันนี้ EP ที่1นะคะเฮ้ย EP ที่1ขอบคุณค่ะ